อาจารย์ถึงตอนนี้ระดมพี่น้องจิตอาสา ท่านใดนะเอาส่งฝากฟ้าฝากลมถึงจิตอาสาเรานะ ท่านใดเป็นจิตอาสาที่อ้าวปวารณาตัวไว้แล้วสมัครไว้แล้วหรือแม้ไม่ได้สมัครไว้ นะแต่ว่ามาบำเพ็ญกันเป็นประจำประจำประจำ นะ ต่อเนื่องกันมาหรือบางครั้งจะหายไปในบางช่วงด้วยภารกิจต่างๆของชีวิต นะก็เลย หายไปในบางช่วงก็คือไปติดภารกิจก็เลยไม่ได้ติดต่อกับหมู่กลุ่มนะ อาจารย์ นะ ให้อภัยโทษ <laughs> อาจารย์ให้อภัยโทษกลับเข้ามาได้แล้วรีบกลับเข้ามานะ มารวมพลังกับหมู่กลุ่ม นะมาสานพลังกันกอบกู้มนุษยชาติได้แล้วนะตอนนี้อาจารย์จะรวมพลังกันนะ ทำค่ายสุขภาพทุกสัปดาห์เลยนะอ้าวมาร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องเรา ทำค่ายสุขภาพวิถีธรรมวิถีไทย นะมามารวมกันได้แล้วนะถือว่านะให้อภัยโทษ <laughs> นะเป็นกรณีพิเศษนะ หายหน้าหายตาไปไหนก็ไม่รู้นะหายแซบหายสอย สรุปแล้วนะพี่น้องจิตอาสาท่านใดที่หายแซบหายสอยไป นะ หรือ นะ หรือนะ เคยบำเพ็ญไม่ได้สมัครเป็นจิตอาสาหรอกนะแต่มาบำเพ็ญกันเป็นประจำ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 เลยแต่ยังไม่ได้สมัครเป็นจิตอาสานะแต่มาบำเพ็ญกันเป็นประจำประจำ นะยังต่อเนื่องอยู่เสร็จแล้วพอโควิดมาก็เลยมาไม่ได้ หรือ มาเป็นประจำช่วงหนึ่งแต่มีภาระของชีวิตต้องไป ใช้วิบากของชีวิต นะที่ต้องการที่จะมานะรวมพลังกับจิตอาสาที่หลอมรวมกันอยู่ตอนนี้ก็มานะอาจารย์อนุญาตเป็นกรณีพิเศษ นะถือว่าเป็นวาระ ฉุกเฉินแห่งชาตินะที่เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะมาหลอมรวมพลังกันมาร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นมีวิบากอะไรอะไรอาจารย์ก็ให้อภัยโทษ <laughs> ให้อภัยโทษแล้วรีบกลับมา <laughs> นะ ให้ให้อภัยของแพทย์วิถีธรรมเรานะ <laughs> ของแพทย์วิถีธรรมเราคือใครไม่ได้บำเพ็ญกันต่อเนื่องต่อเนื่องพวกเราก็ไม่ได้ นะ พวกเราก็ไม่ได้อันนั้นนะไม่ได้ อ่าก็ต้องคัดกันก่อนนะนะคือถึงมาคบคุ้นกันก่อนมาคบคุ้นกันนะคุณธรรมอะไรอะไรเป็นยังไงนะก็ต้องมาคบคุ้นกันก่อน เราถึงจะอนุญาตให้มาร่วมบำเพ็ญกัน นะอย่างนี้เป็นต้นแต่คราวนี้ก็มาคบคุ้นก็ไม่ได้เพราะโควิดระบาดแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโอ้โหอาจารย์ก็เห็นใจเหมือนกัน นะ เห็นใจมันก็เลยขาดโอกาสที่จะบำเพ็ญ นะขาดโอกาสที่จะบำเพ็ญหลายท่านก็พยายามเชื่อมเข้ามาอยู่แต่ว่าแหมมัน มันยังไม่ได้นะเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ก็เลยประชุมอปริหารธรรมกับพี่น้องจิตอาสาเรา ว่า นี่ถ้าอาจารย์จะให้อภัยกับพี่น้อง <laughs> นะให้โอกาสเนี่ยอาจารย์ให้อภัยก็คือให้โอกาสนั่นแหละนะ ถ้าอาจารย์จะให้โอกาสกับพี่น้องเราที่นะ ที่เป็นจิตอาสาที่นะมีวิบากที่หลุดไปตรงนั้นตรงนี้กระเด็นกระสันกระสายไปตรงนั้นตรงนี้หรือผู้ที่ได้มีโอกาสบำเพ็ญร่วมกันแม้ไม่ได้สมัครเป็นจิตอาสาแต่ว่ามีวิบากที่ต้องไป นะ ไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้ไปทำตรงโน้นตรงนี้นี่นะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมบำเพ็ญ เข้ามาอยู่ในห้องอปริหานิยธรรมมาร่วมบำเพ็ญเนี่ยพี่น้องท่านใดจะขัดข้องไหมว่างั้นนะ ก็พี่น้องจิตอาสาทุกท่านก็เห็นดีด้วยกันว่าไม่ขัดข้องนะเราก็จะพิจารณาคุณสมบัติเป็นรายๆไปนะท่านใดแจ้งเข้ามาเลยนะว่าเออคุณสมบัติท่านนี้ได้ไหมได้ไหม นะถ้าคุณสมบัติได้ อนุญาตให้มาร่วมบำเพ็ญกัน นะอาจารย์อนุญาตให้มาร่วมบำเพ็ญ นะถือว่ามาสมัครเป็นผู้คบคุณใหม่ก็ได้นะถือว่าเป็น สมัครเป็นผู้คบคุณเลยนะก็อ้าวก็พิจารณากันเลยนะก็พิจารณาเป็นรายๆไปแล้วก็ถือว่าเป็นผู้คบคุณกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ เชื่อมสัมพันธ์เข้ามาได้เลยนะถ้าจะใช้โอกาสนี้บำเพ็ญเพื่อประโยชน์ของตัวเองและมนุษยชาติเพื่อบุญกุศลของตัวเองและเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติก็สานพลังกันเข้ามาเลยนะ ตอนนี้ก็สานพลังกันเข้ามา แม้จะไม่ได้ปวารณาเป็นจิตอาสาก็ตามแต่ว่าได้บำเพ็ญร่วมกันมาและต้องการที่จะบำเพ็ญร่วมกันต่อในช่วงนี้ ผู้ใดที่ต้องการที่จะบำเพ็ญร่วมกัน นะ อาจารย์ก็จะนะ เราก็เปิดห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งก็ได้เนาะห้องพิเศษ นะหรือว่านี่รวมกันในอปริหารธรรมนี่แหละไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่เข้าท่าเราจะคัดออกเอง นะถ้ามาแล้วมีศีลมีธรรมดีแล้วก็อ้าวร่วมกันบำเพ็ญต่อไป ถ้ามาแล้วศีลธรรมไม่ดีอัตตาเต็มไปหมดพกพกอัตตามาเต็มบ้องเลยเนี่ยนะโอ้โห เอาแต่ใจตัวเองพกอัตตามาเต็มบ้องเลยนี่ก็จะ ขออนุญาตเชิญออกนะ <laughs> จะขออนุญาตเชิญออกนี่พูดตรงไปตรงมาแล้วไม่ได้อ้อมค้อมอะไรแล้วนะนะถ้าไม่เข้าท่าก็ขอเชิญออกนะแต่ถ้าเข้าท่าก็ขอเชิญเข้ามานะ ตอนนี้นะต้องใช้อปริหานิยธรรมเจ็ดข้อที่เจ็ดพระพุทธเจ้าตรัสว่า ตั้งสติไว้ว่าผู้มีศีลที่ยังไม่มา ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดนะผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุขนะ นี่อปริหานิยธรรมเจ็ด พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยนะเรียกว่าอปริหานิยธรรมเจ็ด นะพาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมมีอยู่เจ็ดข้อ นะลองสวิตมาหน่อยนะถ้าสวิตได้พระไตรปิฎกเล่มที่สิบข้อที่เจ็ดนะธรรมที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยนะ มีอยู่ เจ็ดข้อนะอาจารย์อ่านให้ฟังหน่อยก็ได้นะหนึ่งมันประชุมกันเป็นเนืองนิดนี่คนดีมีศีลนี่มันประชุมกันสองพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจนี่แหละ นี่เราจะพร้อมกันเข้ามาในห้องอปริหานิยธรรม พร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ นะอันนี้นะก็จะให้มาพร้อมเพรียงกัน นะพร้อมเพรียงกันเข้ามาเราจะมาทำกิจในการกอบบ้านกู้เมืองและทีนี้นะกอบกู้ชีวิตมนุษยชาติที่กำลังทุกข์ทรมานกับโควิด และปัญหาสืบเนื่องจากโควิดอยู่ตอนนี้ รวมทั้งปัญหาอื่นๆอีกเนี่ยเราจะมา ร่วมกันกอบกู้มนุษยชาติกันตามแรงที่เรามีมีเท่าไหร่สุดฝีมือเราได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะเราจะมาช่วยกันทำกิจ นะกอบกู้มนุษยชาตินะพามนุษยชาติพ้นภัย พ้นทุกข์พ้นความทรมาน จากโควิด และก็ปัญหาต่างๆที่สืบเนื่องจากโควิดรวมทั้งปัญหาอื่นๆที่รุมเราอยู่ตอนนี้เท่าที่เราจะทำได้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ใครจะมาร่วมกันทำกิจก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมงานนี้เตรียมพร้อมเป็นโอกาสพิเศษนะปกติก็ไม่รับจิตอาสาง่ายๆคัดกันยากเชียวนะกว่าจะได้เป็นจิตอาสาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้โหหืดขึ้นคอนะ กว่าจะ ได้เป็นแต่ละคนแต่ละคนนี่มีกฎเกณฑ์เยอะแยะไปหมดเลย คราวนี้เปิดโอกาสให้มาร่วมกันบำเพ็ญเปิดโอกาสคราวนี้อาจารย์เปิดโอกาส เตรียมพร้อมนะ อันที่สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่ทรงบัญญัติแล้วนะอันนี้ก็นี่แหละให้เคารพความดีคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละแพทย์พุทธศาสตร์หัวหน้าใหญ่เลยบิดา ทวด พ่อปู่พ่อทวดของการแพทย์วิถีธรรมหรือ การแพทย์พุทธศาสตร์ นี่แหละ ยิ่งกว่าบิดาอีกก็คือทวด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 นะ พระบรมทวด พระบรมทวดของพระบรมทวดของแพทย์พุทธศาสตร์นะพระพุทธเจ้า นั้นเคารพความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ข้อที่สี่ก็สักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระผู้ใหญ่เป็นสังฆปรินายกและเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน ความหมายนี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงสมณะสังฆะก็คือผู้ที่สงบบาปน้อยใหญ่ได้ก็คือผู้นำนายกก็คือผู้นำปริแปลว่าเต็มรอบผู้นำที่เต็มรอบในการชำระกิเลสในการ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นเต็มรอบในการ มีความรู้ในการดับทุกข์พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นั่นแหละผู้นำที่เต็มรอบในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ นะให้เคารพผู้นำ นะ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ตามพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น น่าจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ตามที่เป็นผู้นำในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ให้เคารพความดีคำสอนของท่านอย่างนี้เป็นต้นยกท่านเป็นผู้นำแล้วก็ลุยไปด้วยกันเลยเห็นไหมท่านให้เคารพมติหมู่ อันหนึ่งท่านให้เคารพมติหมู่มิตรดีในข้อที่สองใช่ไหมพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันจะทำกิจให้เคารพมติหมู่มิตรดี น่าก็เป็นประชาธิปไตยในขณะเดียวกันก็ ให้เคารพ ความดีคำสอนของพระพุทธเจ้าของผู้นำ ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ทำควบคู่กันไป เคารพทั้งหมู่มิตรดีเคารพทั้งผู้นำที่ดี นะนี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าไม่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาอันจะก่อให้เกิดภพใหม่ นะนี่ก็ไม่ ไม่ก่อกิเลสตัณหาเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปพยายามลด นะพยายามลดกิเลสตัณหาลงไปเท่าที่เราทำได้ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนชำระกิเลสตัณหาไปเป็นลำดับลำดับ อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตัณหาความอยากเนี่ย มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลก็ภาคเพียรชำระไปความอยากในสิ่งที่ไม่ดีก็ลดละเลิกไปส่วนสิ่งที่ดีไหนที่เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องไปอยากดีไหนที่เป็นไปได้ให้อยากแบบไม่ทุกข์ แบบไม่ยึดมั่นถือมั่นนะแบบพุทธะ อยากให้เกิดดีแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะเกิดได้หรือไม่ได้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่ยึดมั่นถือมั่นทำเต็มที่นะยึดแต่ความยินดีเต็มใจพอใจมุ่งหมายจะให้เกิดดีเต็มที่ ด้วยความยินดีเต็มใจพอใจทำเต็มที่อย่างรู้เพียรรู้พักเลยได้ผลเท่าไหร่ก็ปล่อยวางไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต นะแต่ละชีวิตได้อาศัยเท่าไหร่ก็เท่านั้นตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะได้รับสิ่งดีก็เป็นดีให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปได้รับสิ่งร้ายก็เป็นร้ายที่ทำมาก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปชีวิตก็มีแต่ความสุขนะอย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ นะนี่แหละข้อที่ห้าไม่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาอันจะก่อให้เกิดภพใหม่ ข้อที่หก ยินดีในเสนาสนะป่า ก็คือ มีสองความหมายหนึ่งจัดสรรองค์ประกอบของป่าให้มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้มันเป็นประโยชน์ให้พอเหมาะ อันที่สองก็ ยินดีที่เรา กำจัดกิเลสได้จิตเราสงบเหมือนกับป่าที่สงบจากความวุ่นวาย นะก็ยินดีในความ สงบจากกิเลสนะชีวิตเต็มไปด้วยใจไร้ทุกข์ใจดีงามยินดีในทุกสถานการณ์ได้ นะข้อที่เจ็ด ตั้งสติไว้ว่านี่แหละข้อที่เจ็ดนี่ที่อาจารย์ประกาศไปเมื่อกี้นะตั้งสติไว้ว่าทำไฉนหนอ เพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รัก ที่ยังไม่มาขอจงมาเถิด และผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุข นะ ก็ เราก็จะรวมพลคนดีงานนี้นะจะรวมพลคนดี มาทำกิจกรรมการงานร่วมกันนะรวมพลคนดีมาทำกิจกรรมการงานร่วมกัน มากอบกู้มนุษยชาตินะใครที่เคยอบรมแพทย์วิถีธรรมจะสมัครเป็นจิตอาสาตอนนี้ก็สมัครมา สมัครเป็นจิตอาสาสมัครเป็นผู้คบคุณอะไรอะไรเคยอบรมเคยเรียนรู้การแพทย์วิถีธรรมต้องการสมัครเป็นจิตอาสาต้องการร่วมด้วยช่วยกัน นะจะมาเรียนรู้ร่วมกันจะมาร่วมด้วยช่วยกัน นะก็สมัครมาแล้วกรรมการเราจะพิจารณาเป็นรายๆไปนะหรือท่านใดที่หล่นไปนะหล่นไปแล้วก็จะกลับมาก็มานะหล่นร่วงไปตรงไหนตรงไหนมีวิบากอะไรก็ไม่รู้ไปหล่นร่วงไปตรงไหนตรงไหนก็อ้าวเปิดโอกาสแล้วนะ นะโอกาสทองมีไม่บ่อยนะ <laughs> นะมาไม่ทันนะประตูปิดนะ มาไม่ทันประตูเมืองปิดนะ ตอนนี้เปิดประตูเมืองแล้วนะก็จะงองก็จะงองเจ้าข่าเอ้ย อ่าประตูเมือง เปิดแล้ว พี่น้องเอ้ย นะประตูเมืองเปิดแล้ว รีบมาแล้ว ก่อนประตูเมืองจะปิดมันมีเวลาเปิดปิดนะ แต่มันปิดแล้วก็ยุ่งกองร้อยนะ ตัวใครตัวมันนะปิดแล้วก็เข้ามาไม่ได้นะ ประตูเมืองพุทธะนี่มันมีประตูเปิดประตูปิดนะ นะ เพราะงั้นถ้าตรวจสอบตัวเองว่ามีศีลอย่างน้อยมีศีลห้าเด้อหนึ่งนะ ตั้งใจฟังคุณสมบัติเด้อท่านใดจะมาร่วมเป็นจิตอาสาเนี่ยนะ มาเลยนะหนึ่ง นะถือศีลห้า นะได้เป็นอย่างน้อยอย่างหยาบไปแล้วศีลห้าเบื้องต้น หนึ่งปฏิบัติศีลห้าเบื้องต้นได้มันจะพร่องบ้างไม่พร่องบ้างไม่เป็นไรเอาเอาเอาพร่องพร่องบ้างไม่พร่องบ้างก็ไม่เป็นไร สองลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะ เนี่ยมีศีลห้าเบื้องต้นพร่องบ้างไม่พร่องบ้างพร่องนิดหน่อยไม่เป็นไรพร่องมากๆไม่เอา <laughs> นะอย่ามารอก่อน พร่องมากๆรอก่อนอย่าเพิ่งมานะถ้าพร่องเล็กๆน้อยๆอนุญาตได้นะพร่องเล็กๆน้อยๆอนุญาตนะ ถือศีลห้านะลดละเลิกสอง ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้เลิกได้เลยยิ่งดีเลิกไม่ได้ลดได้ก็เอานะ <laughs> ลดได้นะเลิกยังไม่ได้แต่ว่ามันลดได้นะลดได้ก็เอานะลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้มานะมาบำเพ็ญร่วมกัน นะมาบำเพ็ญร่วมกัน นะสงสัยจะต้องเปิดห้องให้อีกห้องหนึ่งนะนะเป็นเป็นห้องพิเศษให้ นะเปิดเป็นห้องพิเศษเลยนะมีจิตอาสาหลักของเราเข้าไปรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีห้องพิเศษด้วยมีห้องอปริยธรรมปกติของเรานี่ก็คงเอาไว้นะตอนนี้เพราะฉะนั้นเปิดห้องอีกห้องหนึ่งนะ อ่าอันนี้ก็บอกจิตอาสาเราว่าห้องอปริหารธรรมที่มีอยู่แล้วนั้นก็คงไว้อยู่แล้วอันนี้ห้องอปริหารธรรมหลักแล้วไปเปิดห้องอปริหารธรรมหนึ่งอีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะให้ไปเปิดห้องอปริหารธรรมหนึ่งอันนี้ห้องอปริหารธรรม หลักแต่อันนี้เฉยๆแล้วก็ต่อไปไปเปิดห้องอปริหารธรรมหนึ่งที่จะรับพี่น้องกลุ่มนี้แหละ แล้วเอาจิตอาสาหลักของเราทุกคนก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็รับพี่รับน้องอยู่ตรงนั้นด้วยและบางทีต้องจำเป็นต้องประชุมแต่กลุ่มหลักที่มาก่อนนี้เราก็มาใช้ห้องหลักนี้ มาประชุมห้องหลักนี้นะส่วน ถ้าจะต้องประชุมรวมพี่น้องใหม่ที่เข้ามาด้วยก็จะไปประชุมร่วมกันที่ห้องหนึ่ง อปริหารธรรมอปริหารธรรมหนึ่งคือให้โอกาสครั้งที่หนึ่ง ห้องอปริหารธรรมให้โอกาสครั้งที่หนึ่ง อ่าถ้าไม่มาแล้วก็นะห้องปิดนี่ช่วยไม่ได้นะเมืองปิดจะเข้าเมืองไม่ได้นะรีบเข้าเมืองมานะ รีบเข้าเมืองมานะ ท่านใดอยากจะเป็นจิตอาสาอยากเป็นมานานแล้วประสานมาได้เลยนะ เราจะได้มีงานให้ร่วมทำนะมีกิจกรรมการงานให้ร่วมทำโอ้โหจ้องมานานแล้วอยากจะเป็นจิตอาสาโอ้โหนะเคยเข้าค่ายก็เคยหรือบางทีไม่เคยเข้าค่ายด้วยแต่ว่าศึกษาทาง ยูทูบ ทางเฟซทางสื่อต่างๆของเราดิแม่ รู้สึกว่าตอนนี้พร้อมที่อยากจะเป็นจิตอาสามานะมานะมาสมัครกันนะ เปิดโอกาสแล้วนะครั้งที่หนึ่ง เปิดโอกาสครั้งที่หนึ่ง นะรีบมารีบมานะสมัครได้แล้วจิตอาสาเราจะทำการตรวจสอบว่าท่านใดจะเป็นได้เป็นไม่ได้หรือมาสมัครกันก็จะให้ทดลองดูท่านใดผ่านก็จะได้อยู่ต่อไปท่านใดไม่ผ่านเราก็จะเชิญออกนะ อันนี้ก็บอกกันตรงไปตรงมานะไม่อ้อมค้อมนะถ้าสมัครผ่านก็อยู่ด้วยกันไปนะอยู่ไปอยู่มาผีเข้านะพระออก นะผีเข้านะกิเลสเข้าผีเข้า กิเลสเข้าเราก็จะเชิญออกนะ เชิญออกเอาใจไม่ได้เอาไปซ้อมใหม่ก่อนไปฝึกฝนใหม่ก่อนนะอ่าศีลดีแล้วค่อยมาศีลดีแล้วค่อยมานะ อย่างนี้เป็นต้นนะตกลงนะถือศีลห้านะอ่าถือศีลห้าเบื้องต้นมันอาจจะพร่องบ้างไม่พร่องบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะพร่องบ้างไม่พร่องบ้างเล็กน้อยรับได้นะแต่เต็มเต็มได้ก็ดีนะอ่าแต่พร่องๆก็เอาเอาอนุญาตเอาเอาพร่องๆเล็กๆน้อยๆเอาพอพอได้นะเอานะอันที่สองละอบายมุขอ่าละอบายมุขลดละเลิกอบายมุขนะบางทีมันยังเลิกไม่ได้มันเหลือบางอันก็ลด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 ลงไปลดลงไป ลดละเลิกอบายมุขอันที่สาม นะอันที่สาม นะลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะลดละเอานะบางทีมันยังเลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ลดลดเลิกได้เลยยิ่งดีเลิกไม่ได้ก็ลดเอาลดเอานะลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะอันที่สี่ อัตตาไม่จัดนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ รับฟังมติหมู่มิตรดีนะทำตามมติหมู่มิตรดีอัตตาไม่จัด นะอันที่ห้าอะไรเอ่ยตั้งใจเสียสละมาทำงานฟรีนะตั้งใจเสียสละทำงานฟรีนะผู้ใดตั้งใจที่จะเสียสละทำงานฟรีไม่รับค่าตอบแทนนะงานนี้เสียสละทำงานฟรีนะเหมือนพี่ๆจิตอาสาเราเหมือนจิตอาสาเราที่เป็นหลักไว้อยู่แล้วทุกคนทำงานฟรีทั้งหมด มาเสียสละกับส่วนกลางทำงานฟรีทั้งหมดส่วนงานส่วนตัวก็เรื่องของท่านนะที่ต้องทำรายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวก็เรื่องของท่านทำไป นะนั่นเรื่องส่วนตัวนะต้องเลี้ยงชีพไปแต่เวลามาเสียสละกับส่วนกลางทุกท่านต้องทำงานฟรีทั้งหมด นะอย่างนี้เป็นต้นนะต้องทำงานฟรี นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวท่านใดจะมาก็นี่แหละนะอาจารย์ฝากฟ้าฝากลมไปแล้วนะนะส่งข่าวส่งข่าวฝากฟ้าฝากลมไป ผู้ที่มีบุญกุศลร่วมกัน ที่มีศีลแล้วที่ยังไม่มาขอจงมาเถิด ผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุข นะส่วนผู้ที่ยังไม่มีศีลอย่าเพิ่งมาเลยนะอย่าเพิ่งมาเลยนะอย่าเพิ่งมานะขอให้ไปปฏิบัติให้มีศีลก่อนไปปฏิบัติให้มีศีลก่อนแล้วค่อยมา <laughs> อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานะแต่สมัครเข้าค่ายได้นะผู้ไม่มีศีลแต่จะสมัครเข้าค่ายจะมาฝึกในค่ายได้ไม่มีปัญหาอ้าวมีศีลไม่มีศีลจะลองฝึกสมัครเข้าค่ายดูก็ไม่มีปัญหาหรอกอันนั้นเข้าค่ายไปไม่มีปัญหานะเรายินดีถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ นะไม่มีปัญหาอะไรสมัครได้ตรงนั้น นะโอเคนะก็สรุปแล้วก็ นะฝากฟ้าฝากลมถึงพี่น้องที่มีศีลแล้วนะที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดนะผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุขนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะมาสู่ นะร่มโพสีกัน นะร่มศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรง นี่แหละร่มของศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงนี่แหละนะมาสู่ร่มโพสีร่มพุทธะกัน นะร่มเงาแห่งธรรม มาสู่อปริหานิยธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมคือหมู่มิตรดีมาทำสิ่งดีร่วมกันไปด้วยลดกิเลสไปด้วยนะ หมู่มิตรดีนี่มาทำสิ่งดีร่วมกันไปด้วยลดกิเลสไปด้วยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม ท่านตรัสว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์นะตอนนี้อาจารย์เปิดเมืองมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีแล้วเอาเข้ามาได้เลยนะเข้ามาทางออนไลน์นะนะเข้ามาทางออนไลน์ผู้ใดปฏิบัติตัวได้ดีได้ดีจะเข้ามาเป็นตัวได้เลยนะทีนี้นะนะจะเข้ามาอยู่รวมกันได้เลยปฏิบัติตัวได้ดีนะก็จะเข้ามาอยู่ในชุมชนได้แม้ตอนนี้มาอยู่ในชุมชนไม่ได้อยู่ในออนไลน์จิตอาสาเราหลายท่านก็คุณสมบัติได้นะแต่มีวิบากที่ต้องอยู่ทางบ้านทางอะไรก็บำเพ็ญทางบ้านได้ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เข้ามาเท่ากับอยู่ด้วยกันทุกวันแหละออนไลน์กันทุกวันเนาะ อ่าสรุปแล้วเราจะเปิดห้องไลน์สองห้องนะอ่าแล้วก็ห้องหนึ่งก็ไปเป็นห้องนั้นเอาไว้รับสมัคร นะจิตอาสาเราก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งอปริหารธรรมหลักนี้มี ห้องหนึ่งแล้ว นะต่อไปก็อปริหารธรรมหนึ่งนะ จิตอาสาหลักเราทั้งหมดก็ไปรวมอยู่ในห้องนั้นด้วยนะห้องหลักที่เราอยู่นี่เราก็อยู่ แล้วก็ไปรวมอยู่อีกห้องหนึ่งรอรับพี่รับน้องเรานะใครจะเข้ามาห้องนั้นก็มาบางครั้งเราจะประชุมในห้องนั้นนะอปริหารธรรมหนึ่งนั่นแหละ นะ แล้วบางครั้งก็จะมาอปริหารธรรมหลัก นะเนี้ยนะ นะก็เป็นอย่างนั้น นะ หรือเราจะใช้ห้องนี้ว่าหนึ่งแล้วก็นั่นก็สองสามสี่ห้านะอ้าวหลักนี่แหละมันไม่ต้องเขียนเมื่อยอปริหารธรรมอยู่แล้วนะไม่ต้องไปเปลี่ยนห้องล็อกนะเดี๋ยวงงเข้าไม่ถูกเข้าห้องไหน หลายห้องเหลือเกิน งงเลยเนาะเออเอานี่ละห้องเดิมเราก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไปเปิดห้องใหม่แล้วก็พวกเราก็ไปอยู่ในนั้นทั้งหมดด้วยเพื่อรับพี่รับน้องเราที่จะเข้ามาในขณะเดียวกันก็นะ ห้องเดิมนี้เผื่อจะต้องปรึกษาแกนแก่นแกนที่ได้อยู่ในห้องเดิมก็มีแล้วก็ไปอยู่ในห้องนั้นด้วยนะ เผื่อพี่น้องเราที่กระเด็นกระเซ็นกระสายไปไหนไปไหนก็จะได้กลับมานะจะได้กลับมาบำเพ็ญร่วมกัน นะเราก็จะได้พิจารณาเป็นรายๆไปว่าท่านนี้ผ่านไม่ผ่านนะ ผ่านก็อ้าวอยู่ต่อไปนะถ้าไม่ผ่านก็ ถ้าไม่ผ่านก็ นะก็รอก่อนนะไปบำเพ็ญให้มันผ่านเนาะไปบำเพ็ญให้มันผ่านแล้วก็แจ้งเข้ามาแล้วก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปเนาะ มันได้เวลาที่จะล้อมรวมกันแล้วนะที่จะ กอบกู้มนุษยชาตินะที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะใครสนใจจะช่วยแง่ไหนเชิงไหนก็สานพลังกันเข้ามานะสานพลังกันเข้ามา จะได้รวมพลังกัน ช่วยเหลือมนุษยชาติให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะเนี่ยจากความทุกข์ความทรมานทั้งหลายตอนนี้โอ้โหรุมเราหนักเหลือเกิน อาจารย์ดูแล้วมันไม่มีทางอื่นเลยนะที่จะไปรอดคิดดูซินี่ถ้าความเครียดเขามากขึ้นมากขึ้น อาหารก็กินไม่เป็น มีแต่พิษอย่างนี้เป็นต้นนะความเครียดก็มากขึ้นอาหารก็ไม่ได้สมดุลกายบริหารก็ไม่เป็น จะไปรอดยังไงนะถอนพิษก็ไม่เป็นปรับสมดุลอะไรก็ไม่เป็นจะไปรอดยังไง นะความเครียดอย่างเดียวก็ทำลายภูมิต้านทานพังพินาศหมดแล้ว แล้วจะไปฉีดวัคซีนจะไปกินยา แก้ตามอาการอยู่นั่นมันจะเอาอยู่เหรอ จะเป็นโรคโควิดโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆมันเอาไม่อยู่หรอก นะความเครียดมาแรงๆดอกเดียวก็ทำลายภูมิต้านทานทิ้งหมดแล้วมันจะไปชนะอะไรได้มันก็แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ มันไม่มีชนะอะไรได้หรอกแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องมาเรียนรู้การกำจัดความเครียดที่ถูกตรงว่ากำจัดความเครียดแบบ หมดไปลดลงหมดไปอย่างมั่นคงยั่งยืนทำยังไง นะ โดยที่ประหยัดเรียบง่ายที่สุดใช้ปัญญากำจัดความเครียดทำยังไง นะต้องมาเรียนรู้ให้ชัดนะกำจัดความเครียดความกลัวกังวลหวั่นไหวให้เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลจะทำยังไงใช่ไหม มันถึงจะรอด นะครับรู้จักอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างไรสมดุลร้อนเย็นเป็นยังไงนะการกายบริหารที่ดีเป็นยังไงการถอนพิษที่ดีทำยังไงนะการปรับสมดุลร้อนเย็นที่ดีทำยังไงก็ต้องมาเรียนรู้ให้มันชัดนะ ถ้าชัดเราจะไปรอดแต่ไม่ชัดไปไม่รอดหรอกอาจารย์ว่าไปไม่รอดหรอก ถึงบอกความเครียดอย่างเดียวก็แพ้หมดทุกโรคแล้ว นะแล้วพุทธเจ้าบอกดึงเรื่องร้ายมาใส่ทั้งหมดด้วย แล้วโรคมันรุมเร้าอยู่อย่างนี้แล้วจะไงอ่ะเครียดเอาเครียดเอาก็ป่วยเอาป่วยเอาแล้วจะไปทำอะไรได้อ่ะ แค่นี้ก็ไปไม่เป็นเราจอดหมดแล้วนะแค่นี้ก็แพ้ยับเยินแล้ว ไม่ต้องไปแก้ปัญหาอื่นหรอกถ้าแก้ปัญหาความเครียดไม่ได้เนี่ยแพ้ทุกปัญหานั่นแหละ ก็มันเครียดมากๆก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วคนป่วยได้ทุกโรคหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วจะไปทำอะไรได้ เห็นว่าอะไรดีจะไปทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหรอกหมดสภาพ ไปทำอะไรไม่ได้สักอย่างหรอกแพ้อย่างเดียว แต่ชนะความเครียดได้โอ้โห ไม่ต้องเสียพลังไปสร้างความเครียดความทุกข์ใจพลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลย โอ้ไม่ต้องเสียพลังไปสร้างความเครียดไม่ต้องเสียพลังไปดันความเครียดออกพลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลยสร้างร่างกายแข็งแรงสลายโรคขับโรคเลย นะสร้างเม็ดเลือดขาวสร้างอินเตอร์เฟอรอนสลายโรคขับโรคเลยชนะชนะชนะ พอแข็งแรงแล้วเป็นไงทีนี้ อะไรดีๆไปทำได้หมดเลยใช่ไหมอะไรดีๆก็ไปทำได้หมดเลยจะไปกลัวอะไรล่ะนะไปกลัวไปหวั่นไหวอะไรนะอะไรดีๆก็ไปทำได้หมดเลย นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวนี่แหละอาจารย์ถึงว่านี่คือทางรอดทางเดียวเท่านั้นนะเราต้องเรียนรู้วิชาทำลายความเครียดให้ได้กำจัดความเครียดความกลัวกังวลหวั่นไหวให้แกล้วกล้าอาจหาญเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ มันต้องได้วิชานี้ได้วิชาอาหารปรับสมดุลการกายบริหารที่ถูกต้องการถอนพิษที่เหมาะควร การถอนพิษที่มีประสิทธิภาพ โดยตัวของเราเองหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน โดยใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวของเรานี่แหละมาทำแก้ปัญหาที่ต้นเหตุสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาและทำเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่กันไปอะไรที่เราผลิตเองได้ผลิตเองอะไรทำเอาเองได้ทำเอาเอง ทำเอาเองไม่ได้ค่อยซื้อเขา นี่เศรษฐกิจพอเพียงทำเอาเอง นะ กินอยู่อย่างประหยัดเรียบง่าย ไม่ได้ให้ขาดแคลนจนทรมานให้แข็งแรงที่สุด นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะอะไรที่ทำเอาเองได้ทำเอาเอง แล้วก็เรียนรู้ทั้งวิชาดูแลสุขภาพพึ่งตนการทำสิ่งที่จำเป็นในชีวิตต่างๆเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆทำเอาเอง นะแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือมนุษยชาติที่เดือดร้อน นะอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่เราจะมาร่วมรวมกันทำ นะถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องที่มาเข้าค่ายเรา นะได้ปฏิบัติกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะถ่ายทอดให้กับผู้ที่เข้าค่ายผู้ที่ติดตามทางบ้านต่างๆนะเราก็จะนะ ได้บำเพ็ญสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อมนุษยชาติและก็เป็นวิบากดีต่อเราเองที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายไปจากชีวิตชีวิตเราก็จะผาสุกด้วย ใจเราก็ไร้ทุกข์ด้วยได้กุศลด้วยมนุษยชาติก็ได้รับประโยชน์ด้วยมันถึงเวลาแล้วอาจารย์ว่า นะ มันต้องทำแล้ว ใครไม่ทำเราก็ทำ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่รอ ไม่หวัง แต่เราทำไม่รอไม่หวังแต่เราทำ นี่ถ้าอาจารย์ แม่บอกรวมพลังพวทเนี่ยแต่ละคนเปิดซูมมาเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะอ่าเปิดซูมมาแล้วก็เปิดเสียงด้วยนะอ่าเตรียมตัวนะเสียงมันจะเท่ากันไม่เท่ากันก็ช่างมันนะเนาะนะมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะอ้าวฝ่ายสื่อเตรียมตัวเปิดเสียงเด้อนะเสียงใครก็เสียงใครนะมันจะออกไปยังไงก็ช่างมันแต่ดีเลยไม่ดีเลยก็ช่างมันนะ นะเอาจริงใจกันแล้วกันจริงใจเต็มใจ พร้อมไม่พร้อม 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 รวมพลังพวท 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 คิดดี พูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ อ้าวมาล้อมรวมพลังกันอ้าวเปิดเพลงขั้นรายการหน่อยแล้วค่อยนะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสาธุ อีกสิบห้านาทีมาเจอกันนะพักก่อนพักก่อน